ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียง พาพี่พาน้องเฮามาเลาะฮั้วเลาะสวน สวนน้อยๆ อยู่ข้างๆ เฮือนข้างซานเฮาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มาเบิ่งบักม่วงเนาะ ดกดีขนาดเลยครับพี่น้อง บักม่วงที่ปลูกไว้ข้างเฮือนข้างซานเฮาก็ได้การอยู่ครับ ดกเป็นตาหน่ายแล้วครับ ดกคักบ่คักก็จนง่าหักแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนพุ้นก็ได้การอยู่ครับ ดกดีขนาด โอ้ มืดจักหน่อยเนาะพี่น้อง ปลูกไว้ต้นบ่ทันได้จักกี่ปีหรอกพี่น้อง แต่ว่าหน่วยเขานี่กำลังให้ผลผลิตเนาะ หน่วยกำลังงามครับพี่น้อง ปลูกไว้บ่จักกี่ปีเฮาก็ได้อยู่ได้กินแล้วจังซี่แหละครับพี่น้องนี่ ม่วง หลานน้อยก็อยู่ข้างหลังนี่แหละพี่น้องเอ้ย เห็นพ่อใหญ่ถ่ายคลิปหลานน้อยก็มาอยู่อับแอบอับแอบอยู่ข้างๆ นี่แหละครับ พาชมบรรยากาศครับ ย้อนแสงได้จักหน่อยพี่น้อง ดกดีขนาดครับ บักม่วงปีนี้ เป็นบักม่วงที่ปลูกตามอัตภาพแล้วครับพี่น้อง ให้ฝุ่นเขาแน่ ให้ปุ๋ยเขาแน่ แต่ว่าออกหน่วยมากก็โอเคอยู่ครับ ได้การดีพี่น้องครับ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับ ตอนอยู่ข้างๆ บ้านนี่ก็ได้การดีขนาด เอาไว้กินสุกเนาะพี่น้อง บักม่วงที่ปลูกไว้นี่ก็เหลือเขาก็เฮ็ดบักม่วงกวนเนาะพี่น้อง ได้การอยู่ครับ ปลูกไว้ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องนี่ หน่วยดกดีขนาด ดกบ่ดกก็ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าลมมีลมมีหยังเด้อครับพี่น้อง หักลงมาจ่อย มันหนัก หนักหน่วยเนาะพี่น้องเนี่ย ขออนุญาตพี่น้องเฮา อยากย้อนแสงเลยจักหน่อย กิ่งนี่หักจ่อยพี่น้องเลยนะ จึงเก็บหน่วยเขาออกไปครับ มันหนักหน่วย หนักหน่วยเขาโพดครับ หน่วยเขาดกเกินไปโพด เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ สวนบักม่วง ต้นบักม่วงที่ปลูกไว้ข้างฮั้วข้างสวน ข้างเฮือนข้างซานเฮานี่แหละครับพี่น้อง เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง มา เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งหลายเทื่อแล้วล่ะครับ บักม่วงต้นนี้ดกดีขนาดครับพี่น้อง ข้างเฮือนวิถีชีวิตพอเพียงนี่ล่ะ หน่วยก็โอเคอยู่ครับ ถือว่าหน่วยพอสมควรอยู่ เฮ็ดคลิปงวดที่แล้วหน่วยเขาบ่ปานนี้เนาะ หน่วยเขาก็เริ่มใหญ่แล้วครับ มาทางพี้กับบักชมพู่ ชมพู่ครับ เป็นดอกครับ แต่ว่าแห่งบ่ทันได้เป็นหน่วยครับพี่น้อง กำลังทยอยเป็นดอก งวดที่แล้วเฮ็ดก็เป็นดอกน้อยๆ อยู่ งวดนี้มาก็เริ่มเป็นดอก ดอกใหญ่ ปีนี้คือสิได้กินหน่วยอยู่แล้วครับพี่น้อง บักชมพู่ก็ได้ มันก็เป็นดอกครับ ปลูกไว้ใกล้ๆ กับต้นบักม่วงนี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็ได้ ขึ้นไปข้างบนนี่ก็คือต้นบักม่วงเนาะ ข้างล่างมาทางพี้ก็ต้นชมพู่ ชมพู่ก็ มันก็เป็นช่อดอกครับพี่น้องนี่ มันก็เป็นช่อดอกครับ บ่ทันได้เป็นหน่วย จับหน่วยอยู่พี่น้องกะ ต้นชมพู่ โดยการที่ครับปลูกไว้ก็พอได้เอาไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเนาะ พอเป็นหน่วยขึ้นมาก็ได้อยู่ได้กินแล้วครับ เลาะหาเบิ่ง จับดอกหลายอยู่ครับ ชมพู่ก็ได้พี่น้องนี่ ย้อนแสงจักหน่อยเนาะพี่น้อง ทางในพี้ก็ช่อดอกหลายอยู่ครับ ชมพู่ สิได้อัปเดตให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง ปลูกไว้ข้างเฮือนข้างซานเขาก็ได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้อง บ่ได้ใช้เวลาโดนเนาะ เกิดดอกเกิดหน่วยขึ้นมาก็ได้อยู่ได้กินจังซี่แหละครับ ดอกชมพู่เนาะพี่น้องนะ กำลังเริ่มจะเป็นดอกครับ เอาบรรยากาศปลูกไว้อยู่ใกล้ๆ กันครับต้นบักม่วงนี่แหละครับพี่น้อง แต่ลูกเขาใหญ่หน่วยเขาใหญ่ เดี๋ยวจะได้รีวิวให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง ชมพู่ปีนี้เขาก็เป็นหน่วยครับพี่น้องเนี่ย ปลูกไว้บ่โดนเนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะเป็นหน่วยให้อยู่ให้กินเนาะ ไปการเลยครับพี่น้อง บ่ได้ใช้เวลาโดน หมากชมพู่ หมากข้างๆ มานี่แม่นหยังล่ะพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็บักลิ้นจี่ ลิ้นจี่นี่บ่ทันได้เป็นหน่วยอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ ต้นเขาบ่ทันได้เต็มที่ปานใดครับ บ่ทันได้เห็นดอกเขาเกิดอยู่ครับ ลิ้นจี่ก็ได้ ปลูกไว้จังซี่แล้วครับพี่น้อง ให้โตมาเขาก็ได้อยู่ได้กินเนาะ เป็นบรรยากาศของฮั้วสวนอยู่ข้างเฮือนข้างซานนี่แหละ เอามาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง อยากย้อนแสงแหน่จักหน่อยครับ บักม่วงเขาก็ โอ้ โอเคครับ ดกดีขนาดบักม่วงปีนี้ วิถีชีวิตพอเพียงเองก็บ่ได้ดูแลรักษาเขาปานใด ก็หน่วยเขาก็โอเคอยู่ครับ ถือว่าดกดีขนาดพี่น้องเลย เห็นบรรยากาศงามๆ ก็มาฝากพี่ฝากน้องเขาจังซี่แหละครับ พืชผัก ต้นโมกต้นไม้ ไม้ผลไม้ยืนต้น ปลูกไว้ข้างเฮือนข้างซาน เขาก็ใหญ่ก็โตให้ได้อยู่ได้กินเนาะ ใช้เวลาบ่โดนครับ จั่งบักม่วงจังซี่ก็แป๊บเดียวครับเนี่ย ปีสองปีเขาก็ได้กินละ เอาบรรยากาศบักม่วง รีวิวบักม่วงให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง สุกมากก็บ่อึดอยู่อึดกินเนาะพี่น้อง ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปที่พี่น้องเขาได้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องเขาครับ สวัสดีครับ